กี้น้องตะวันหยอดเข้า น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ
โอ้โห ว้าว
ของน้องตะวันเมื่อกี้น้องตะวันหยอดเข้า
เข้าไหม ไหมโอ้โห อีกทีนึง อีกทีนึง ปึ๊บ เข้า โอ้ คนเดียวเลย มีบ่อสกุชชี่ด้วย โอ้โห กระโดดหนึ่งสองสามพุ่ง <laughs> เฮ้ยเฮ้ย โอ้ตะวันจะปีนเขาให้ดูนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวตะวันจะปีนได้สูงแค่ไหน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตะวันจะปีนให้ดูนะ ปึ๊บ โห เฮ้ยเฮ้ยไม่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  ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้สนุกอ่ะขึ้นไป ขึ้นได้ไหม ตก อันนี้คุณแม่ก็นอนถ่ายอยู่ในบ่อสกุชชี่กับน้องตะวันนะคะ อ่ะน้องตะวันพยายามปีนค่ะ เอาปีน ปึ๊บ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเพื่อนๆ ขึ้นได้แล้วโหเจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะ น้องตะวันเจ๋งอ่ะ โห ปึ๊บ โอ้ สีดำ สีดำ สีดำนะ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ
Doodle went to town a riding on a pony, stuck a feather in his hat and called it macaroni.
สอง สาม โชว์ผาดโผนนะเพื่อนเพื่อน
Mind the music and the step, and with the girls be Father and I went down to camp along with Captain Gooding, and there we saw the men and boys as thick as hasty pudding.
Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy.
And there was Captain Washington and gentle folks about him. They say he's grown so tarnal proud he will not ride without them.
Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy.
หนึ่งสองสาม ปึ๊บโอ้โห
Yankee Doodle
น้องตะวันจะไปปีนเขาอ้าว
riding on a pony, stuck a feather in his hat and called it macaroni.
หายน้องตะวันหายเพื่อนๆ
Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy.
น้องตะปีนน้องตะวัน น้องตะวันจะปีนเขาให้ดูนะ ดูซิดูซิจะขึ้นได้ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บว้าว อ้าวหมดพลัง น้องตะวันหมดพลังแล้ว โอ้โอ้โหโอ้โหตีลังกา ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยหาย พลังนะเพื่อนๆแล้วก็มีวิธีเล่นแบบใหม่ อันนี้น้องตะวันเริ่มหมดพลัง
แชร์กดติดตามน้อง กดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง บ๊ายบาย
เบื้องหลังการถ่ายทำ